สวัสดีครับเพื่อนๆ 1989 รายการจอมเกลือนะฮะโห comeback มาแล้วหลังจากที่ติดโควิดมา 2 อาทิตย์นะครับเพื่อนๆ วันนี้มาเปิดการ์ดให้เพื่อนๆรับชมอีกแล้วนะครับ นี่เลยการ์ดโปเกมอนใหม่นะฮะคลื่นพิโรธโอ้โห สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับคลื่นพิโรธนี่ก็ไม่ค่อยมีตัวลุ้นเลยนะฮะ จะมีก็กาเบียส EX นะฮะเขาว่าเป็นตัวเล่นกันนะครับเพื่อนๆเป็นเทเลสตันนะ แล้วก็จะมีซับโกนะฮะ EX นะครับเพื่อนๆที่จะพอได้ลุ้นได้ใช้งานกันนะครับ ส่วนเป็นเทรนเนอร์นะฮะก็จะมีพี่สาวร่มกันแดดนั่นเองทั้ง SAR และ SR นะโอ้โหแต่ผมดูการ์ดของเพื่อนๆที่มาซื้อขายนะครับ ราคาไม่ค่อยแพงเลยนะครับบล็อกนี้ส่วนใหญ่จะเน้นของใช้งานทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับคลื่นพิโรธที่จะเปิดกันในวันนี้นะครับ เห็นแว่วๆมาว่าโอ้โห ได้การ์ดเทรนเนอร์การ์ด item เพียบเลยนะฮะสำหรับกล่องนี้นะฮะมีมาเกือบทุกซองเลยนะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าคลื่นพิโรธของกล่องนี้เนี่ยเราจะได้ตัวอะไรนะฮะขอพี่สาวกันฝนเอ้ยล่มกันฝนเอ้ยล่มกันแดดเอ้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามารับชมการเปิดการ์ดคลื่นพิโรธกันเลยนะครับ แกะกันเลยนะฮะสำหรับกล่องคลื่นพิโรธนะครับ โอ้โหกล่องนี้รู้สึกไม่รู้จะลุ้นตัวอะไรดีนะครับเพื่อนๆมีอยู่ไม่กี่ตัวนะฮะที่เราจะลุ้นกันนะครับ มาเรามาเริ่มแกะกันเลยอุ้ยผมห่างหายไปเกือบ2 อาทิตย์นะครับเพื่อนๆโอ้โห โดนพิษโควิดเล่นงานนะครับเพื่อนๆไม่เป็นไรมาเปิดการ์ดแกะการ์ดให้เพื่อนๆรับชมอีกครั้งนะฮะอย่าเพิ่งลืมกันนะครับแฟนๆทั้งหลายนะฮะโอ้โห คลื่นพิโรธนะฮะกล่องแบบเดิมเช่นเคย30 ซองนะครับเพื่อนๆมา เรามาลุยกันเลยโหผมซื้อ pre-order ไว้ตั้งนานแล้วนะครับเพื่อนๆแต่เจอโควิดซะก่อนนะครับเลยไม่ได้มาแกะให้เพื่อนๆดูเลยนะ มานับก่อนนะ ขออนุญาต 2 3 4 5 6 7 8 9 15 ครบนะครับคลื่นพิโรธมา เรามารุ้นกันดีกว่านะฮะโอ้โหวันนี้จอมเกลือห่างหายจากการเปิดการ์ดไปคิดถึงเพื่อนๆมากเลยนะครับเพื่อนๆมาเรามาลุยกันเลย3ซองแรกนะฮะ สำหรับคลื่นพิโรธนะครับก็มีตัวกาเบียสหรือกาเบียสกาเบียวหรือกาเบียสนะเพื่อนๆลุ้นกันนะเป็นตัวเล่นนะครับเพื่อนๆแล้วก็พี่สาวล่มกันแดดเอ้ยล่มกันแดดล่มกันฝนนะไม่รู้นะ แต่ดูราคาแล้วผมไปเช็คมาจากในกลุ่มนะครับเพื่อนๆ โอ้โห SAR 1,500โอ้โหเปิดมาเจอเลยพี่สาวล่มกันแดดนะครับเพื่อนๆทำไมวันนี้แปลกๆการ์ด support มาอยู่ข้างหน้าพอลิกเลจีราชิ ซูรุสคิน ดอนเฟน ข่าวไปนะครับเพื่อนๆได้พี่สาวร่มกันแดดมานะฮะเอ๊ะมันล่มกันมันต้องล่มกันฝนหรือเปล่า <laughs> ดูดิฝนมันตกนะไม่ให้แดดออกยังไงเนี่ยคนคิดอันนี้ผิดหรือเปล่าพี่สาวร่มกันฝนหรือเปล่า ซองที่สองนะฮะซึรุกรุ ฟุคามารุ เทปโปโอ ไกลอนไกออน ซิลลี่นะฮะก็จะมีเทรนเนอร์เนาะที่เห็นก็มีชิลลี่กับพี่สาวร่มกันแดดนะครับเพื่อนๆที่เป็นเทรนเนอร์นะ <coughs> มาต่อกันที่ซองที่3นะฮะ โคมาโซ เดนทูล่า โคโซคุมุส ผ้าคลุมหรูหรา แอปโซนะฮะโอ้โหรอบนี้ผมไม่ได้ทำรีวิวการ์ดเลยนะผมอ่านก่อนผ้าคลุมหรูหรานะฮะ HP สูงสุดของโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้อยู่ยกเว้นโปเกมอนที่มีกฎจะถูกบวก100เลยเหรอเมื่อโปเกมอนนั้นได้รับ damage ของท่าต่อสู้จากโปเกมอนฝั่งตรงข้ามและหมดสภาพแล้วโอ้หมดสภาพแล้วบวกมีอันนี้อยู่นะโอ้โหเพิ่ม100เลยเหรอเนี่ยเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยผ้าคลุมหรูหราเนี่ย ข่าวกันไปนะฮะ3ซองแรกมา3ซองต่อไปนะฮะเพื่อนๆอย่าไปย่อท้อนะฮะโหคอนเซปต์จอมเกลือนะฮะอย่าไปย่อท้อในการเปิดการ์ดนะฮะเราต้องมีความหวังเหมือนชีวิตคนเรานะครับซองที่4นะฮะ ออกตัน โกรส ฮิโตสอะไรเนี่ยฮิโตสกิ แล้วเพื่อนๆกาเบี้ยวกาเบียสอะไรหรือเปล่านะมีราคาเหมือนกันนะเปิดเลยนะ3 2 1ชูบกาเบียสโอ้โห สวยอยู่นะเฮรัชเชอร์นะขออนุญาตอ่านก่อนนะครับเพื่อนๆไฮโด แรนเดอร์เลือกการ์ดพลังงานต่อสู้นะสูงสุด3ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราแล้วก็ติดโปเกมอน bench ตามชอบ ก็โอเคอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ Sonic Drive ทิ้งพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้2ลูกตำแหน่งทิ้งการ์ดทำ damage 120 กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม ก็โอเคอยู่นะนี่เลือกการ์ดพลังงานที่สูงสุด3ใบเลยนะครับกาเบียสนะตัวเล่นนะครับ นี่เขาบอกว่าเก่งสุดนะของกล่องนี้ <coughs> มา ซองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย นะฮะไกก้า คอลเล็กเล พาโซไม่เหมือน pikachu เลยนะ เนาะ เมดิคอนเอนจี มิมิซึสึอีกแล้วเอ๊ะอันนี้อะไรเอ่ยเอ๊ะเดี๋ยวนี้มันทรงมันแปลกๆเนาะเพื่อนๆเนาะ มันรูปแบบมันแปลกๆอ่ะพลังงานพิเศษนะเพื่อนๆนะการ์ดนี้ตราบใดที่ติดอยู่กับโปเกมอนจะเทียบเท่าพลังงาน1ลูกเมื่อนำการ์ดนี้มันติดมือมันโอ้โอเคอยู่โอเคอยู่ เมดิคันอ๋อเพิ่ม HP 30 นะเพื่อนๆนะ <coughs> ซองที่เท่าไหร่แล้ววะ โอ้โห เป็นโควิดมานี่เบลอร์ไปหมดแล้วเพื่อนๆ ช่างมันเถอะ ไมนัน เทสซีด ลาพาร์ตอ๋อ AR นะเพื่อนๆนะ ได้ AR อะไรอ่ะ3 2 1โอ้โห เมเทโน สวยมากๆเลยเพื่อนๆเอ้ย ดูดิ มันเหมือนเป็นดาวตกนะ โอ้โห สวยอ่ะ AR ทำสวยมากๆเลยนะ มาต่อกันที่อีก3ซองนะเพื่อนๆโหยจอมเกลือมาดีนะจอมเกลือเนี่ยทรงดีนะรอบเนี้ยขอได้ตัวฮิตกับเขาบ้างเหอะนะอะไรก็ได้แต่ว่า บล็อกนี้นี่ราคาการ์ดไม่ค่อยสูงนะเพื่อนๆเดี๋ยวมีโอกาสจะมาเช็คราคาการ์ดให้ดูนะ บาชูรุ โกสอู้นี่สวยโกส อาโอกิอ๋อนี่มีเทรนเนอร์อีกตัวหนึ่งนี่นา เกงก้า Machine ท่าต่อสู้ Energy Turbo อะไรเนี่ยโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้อยู่สามารถใช้ท่าต่อสู้ที่เขียนบนการ์ดนี้ได้โอ้เฮ้ยเจ๋งอะเรียกพลังงานพื้นฐานได้สูงสุด2ใบจากสำหรับการ์ดไฟเราติดโปเกมอน bench ตามใจชอบได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหโกสเกงก้า <coughs> สวยนะ art ใหม่นะเพื่อนๆนะสวยไหม ว้าว ต่อ ลุย ชอนชี นีดังกิว กาไบ กาเคกานิ สับเปลี่ยนโปเกมอน เฮ้ยรู้สึกว่าจะได้ item ทุกซองเลยหรือเปล่าเนี่ย สับเปลี่ยนโปเกมอนนะเหมือนเดิม สลับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายเรากับโปเกมอนบน bench นะไม่มีอะไรนะครับ มา ซองต่อมาคุซุเนะ ทาเมนทา คามิงโกร โอ้ฟอยนะเพื่อนๆนะอีเวลทอนนะ อีเวลทอน ชิลลีอีกแล้วนะครับ นี่ ซองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมขออนุญาตนับก่อนนะ1 2ต่อไปแล้วจะเป็นซองที่10นะเพื่อนๆนะ โอ้เบอร์โดน โควิด หายไป2อาทิตย์เลยเพื่อนๆเอ้ยทรมานมากผมเป็นครั้งแรกเลยนะโอ้โหโคตรทรมาน2อาทิตย์เลยอะเดน ทูล่าคอนเล็กเล ฮิโตสกิ Machine ท่าต่อสู้ Energy Turbo อีกแล้ว เฮรัชเชอร์มันเหมือนจะได้การ์ด item เกือบทุกซองเลยนะเนี่ยของผมเนี่ย <coughs> 11 นะครับเพื่อนๆ เทปโปโอซึรุกุ อาโอกิเห็นไหม ได้การ์ด item อีกแก ฟอยนะเพื่อนๆเซคอมนะเซคอมสวยเนี่ย ซึรุสุคินโอเค ไปลุยกันที่ซองที่12นะฮะเพื่อนๆ จอมเกลือเดินทางมาถึงซองที่12แล้ว ฟุคามารุ โกรส พี่สาวล่มกันแดดนะฮะ ผมว่ามันเป็นพี่สาวล่มกันฝนนะ เอ้ยเก่งกล้า ผ้าคลุมหรูหราเฮ้ยทำไม บล็อกนี้นี่ได้ item เยอะมาก งงเลยดูดิเบิ้ลไปเลยนะผ้าคลุมหรูหราผมว่า ใช้งานได้ดีอยู่นะเนี่ย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับมา3ซองนะฮะลุยไปเลย อย่าไปกลัวนะฮะเพื่อนๆการเปิดการ์ดโปเกมอนนะฮะเราต้องมีความอดทนอดกลั้นกับมันนะฮะแล้วสู้ไปกับมันอย่าไปกลัวมัน13ไกก้า เทสซีด ออกตัน โอ้ RR นะเพื่อนๆ3 2 1คาปูโคเคโค EX นะฮะเพื่อนๆดีไหมเนี่ยอันเนี้ย Medical Energy Revenge Shock ใน turn ก่อนฝ่ายตรงข้ามถ้าโปเกมอนฝ่ายเราหมดสภาพด้วย damage ถ้าต่อสู้ โอ้จะเพิ่มอีก90เลยนะทำให้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเป็นสภาวะช้า ได้อยู่ได้อยู่ EX เรามา2แล้วนะ ซองที่14นะครับเพื่อนๆนะ ไปลุยกันต่อโกสบาชูรุ ทาเมนทา ฟอยนะครับเพื่อนๆกาดอนนะฮะ แอปโซ ไม่มีอะไรนะครับ15นะฮะครึ่งกล่องไปแล้ว ตัวฮิตยังไม่มานะฮะจะได้ SR หรือ SAR นะขอ SAR แล้วกันนะครับเพื่อนๆไม่เคยได้สักทีเลยนะ โคซูคุมุชิไมนัน SAR อะไรก็ได้นะ โกมาโซ ฟอยนะเพื่อนๆซาเซียนอ่ะฮะ ดอนแฟนนะซาเซียนก็สวยนะ โอ้ มา15ซอง ต่อมานะครับ AR1 EX2 นะเพื่อนๆนะยังเหลืออีกเยอะเลยมันต้องออกนะไม่ใช่ไม่ออกนี่โหโคตรจอมเกลือเลยนะเกินไปนะเพื่อนๆนะ16นะครับลาพาสจิราชิ กาไบโอ้โห RR นะเพื่อนๆนะเป็นอะไรอ่ะส้มๆนะครับมาเรามาดูกัน3 2 1ฮูป้านะครับฮูป้า มิมิซึสึนะฮะ มันเป็นเทเลสตันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ เป็นใช้พลังงานมืดนะ Energy Cust Damage เท่ากับจำนวนพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม ทุกตัวคูณ 50 โห ได้อยู่ได้อยู่ หมัดจอมโจร turn ถัดไปของฝ่ายเราโปเกมอนนี้จะใช้หมัดจอมโจรไม่ได้ฮะงงๆแต่สวยดีนะ เป็นเทเลสตันนะ เหมือนกาเบียสนะ กาเบียสก็เทเลสตันเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ มา EX 3 แล้วนะ ซองที่ 17 นะครับ นิดังกิน ฟุคามารุ ชอนชี Machine ท่าต่อสู้ส้มโจมตีจากความมืด สามารถใช้ท่านี้ได้นะ ไอเทมติดโปเกมอนนี่ ไกลล่อนนะครับ นี่ใช้ท่าจากนี้ได้นะครับ 16 17 18 นะครับเพื่อนๆ คามิงโก ยูกิวาราชิ พาโซ เมเทโน กาเคกานิขาวไปนะเพื่อนๆนะ มา AR เรามาแค่อันเดียวเองนะ AR นะฮะ มันต้องมีอีก 2 แล้วก็ EX 1 นะ แล้วก็การ์ดฮิตนะ ขอ SAR ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ ไม่ขออะไรมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบล็อกนี้นี่รู้สึกจะราคาไม่ค่อย16 17 18 19 นะฮะ ออกตัน พี่สาวร่มกันแดด มาแบบสุ่มๆ แปลกๆดีนะ ปาชูรุ โอ้โห ลูกอมประหลาด เลนเทิลโอ้โห เหมือนบล็อกแจกการ์ด item นะ เพื่อนๆดูดิ เหมือนบล็อกแจกการ์ดเทรนเนอร์นะ ซองนึงมี 2 อันอีกแล้ว ได้ลูกอมประหลาดกับพี่สาวร่มกันแดด เอ๊ะมาหลายร่มแล้วนะ มาทีทีคอลเล็กเลกาบอยโกสโอ AR มาแล้วนะครับเพื่อนๆ เปิดเลย ไมนันนะฮะเพื่อนๆ โอ้ นี่ร้องเพลงปวดหัวแล้วเนี่ย โมโตโทกาคังงี้ มาลุยกันต่อนะเพื่อนๆนะ อย่าไปย่อท้อนะ ฟุคามารุ ฮิโตสกิ ทาเมนทา ฟอยนะครับ ฟ็อกซ์ไลซิกิมิ อ๋อ มาอีกแล้วนี่ โอ้ การ์ดเทนเนอร์เยอะจัง สวยนะ ฟ็อกซ์ไลมาต่อกันอีกนะเพื่อนนะ AR เราขาด 1 EX เราขาด 1 นะครับ ลุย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 อย่าไปย่อท้อ ขอ SAR ก็สมหวังแล้วนะผมนะ ไม่เอาอะไรมากนะครับบอกนิดังกิน เดนทูล่า ลาพาส แมชชีนท่าต่อสู้ Energy Turbo นัทเท ไปลุยกันต่อ เทสซีด โกมาโซ โคโซคูมูชิ AR นะเพื่อนๆนะเป็นอะไรเอ่ย3 2 1ครับ กิลกาดนะเพื่อนๆนะนี่เหมือนอียิปต์ปะ แนวฟาโรห์ปะ <laughs> ไม่รู้นะ เมเทโน อ๋อ AR เราได้ครบแล้วนะ เหลือ RR นะครับ1ลุยกันต่อ คอลเล็กเลซึรุกุ ยูกิวาราชิ ไกลอน สับเปลี่ยนโปเกมอนขาวไป มา3ซองเฮ้ยทำไมอยู่ลึกจังการ์ดฮิตทำไมอยู่ลึกจังนะฮะ มา EX เหลือ1นะฮะ AR ครบแล้ว จอมเกลือวันนี้สู้ๆนะครับ คุซุเนะเทปโปโอ พาซอน ฟอยนะครับเพื่อนๆกิลกานะฮะชิลลี่ ชิลลี่ชิลลี่ต่อกันอีกนะฮะโกสเยอะมากเลยนะจิราชิ ไกก้า RR นะเพื่อนๆนะ มาลุย ซาบโก้ EX นะครับเพื่อนๆเหมือนตัวนี้จะเป็นตัวใช้งานด้วยนะเหรียญโบนัสใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเราจั่วการ์ด1ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราถ้าโปเกมอนนี้อยู่บนตำแหน่งต่อสู้จั่วการ์ดเพิ่มได้อีก1ใบเป็นการเพิ่มการ์ดในมือนะเพื่อนๆนะ ครบแล้วนะครับขาดการ์ดฮิตนะหรือไม่มีการ์ดฮิตเกินไป <laughs> ใช่ไหม อาโอกิคามิงโก ไมนัน นัทเท เมดิคัลเอเนจี3ซองสุดท้ายนะเพื่อนๆนะเฮ้ยหรือว่าเขาไม่มีการ์ดฮิตจริงๆอ่ะเกินไปเปล่าโอ้โห <laughs> มา แกะแบบ สดเลย ได้ feel ดีนะ อ่ะมาลาพาส เทซิต ชันชี ชิกิมิ เกงกาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือ2ซองเด้อเฮ้ยเฮ้ย ทำไมลึกจังอ่ะโอ้โหภาพเก่าย้อนมาอีกแล้วนะเพื่อนนะ28ซองการ์ดฮิตหาย เฮ้ยไม่เอานะ พี่สาวเริ่มกันแดดนะ อิเตอร์ซึกิพาโซนะโอ้โห UR แล้วเพื่อนๆนะ ทองอ่ะ มันทองใช่ไหม UR แล้วเพื่อนๆนะ UR เป็นไรอ่ะ เอาไปลุ้นก่อนนะครับมาดูนี่ก่อนมาซองสุดท้าย UR มันต้องเบิ้ลหรือเปล่าอ่ะเบิ้ลปะ กล่องนี้มีเบิ้ลปะเพื่อนๆที่เปิดมาแล้วมีเบิ้ลปะ อันนี้ได้ UR นะผมได้ UR ไม่รู้ UR อะไรอ่ะมาลุ้นกัน ซึรุกุ นี่ดังกิล ไกก้า นะฮะ โอ้ไม่เบิร์นนะเพื่อนๆนะอีเวลทอนนะแลนทอนนะฮะ UR นะฮะเพื่อนๆ UR เป็นอะไรอะ การ์ด item ปะ โมโตโทคาเงะ พาโซนะ UR นะเพื่อนๆนะ โอ้ เปิดเลยละกันบีทคอร์ดเย่ เขาขายได้เท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆ โอ้ยอยากได้โปเกมอนนะ หรือว่าพี่สาวอ่ะ อยากได้พี่สาวอ่ะ บีทคอร์ด UR เขาขายได้เท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆ ได้ทองนะกล่องนี้ของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา recap กัน โอเคนะครับเพื่อนๆ เปิดกันไปแล้ว 30 ซองนะฮะ เดี๋ยวเรามา recap กันนะครับเพื่อนๆ เราได้การ์ด RREX นะครับ 4 นะฮะ มาเริ่มกันที่คาปูโคเคโคนะฮะ EX เป็นธรรมดานะ ไม่ใช่เทเลสตันนะเพื่อนๆนะ ซับโก้นะฮะ อันนี้ก็ธรรมดานะเพื่อนๆนะ ต่อมาเป็นเทเลสตันนะครับฮูป้า EX นะครับ แล้วก็ได้พระเอกของเรานะฮะ พระเอกของกล่องนี้ก็คือกาเบียส EX นั่นเอง ต่อไปนะฮะการ์ด AR เราได้ 3 ใบนะเพื่อนๆนะ กิลการ์ดนะครับ 1 เมเทโน แล้วก็ ไมนันนะเพื่อนๆนะ เมเทโนสวยนะครับ เหมือนปีปะ ทรงเหมือนปีเลยนะ ปีอ่ะ แล้วก็ การ์ดฮิตนะฮะ ผมได้ UR ทองนะฮะ เป็นการ์ดเทนเนอร์นะฮะ การ์ด Stadium บีทคอร์ด UR ทองนะครับเพื่อนๆ โอ้โห สวยงามมากเลยนะ ดูดิ เอ้ย มีนกฟลามิงโกอยู่ด้วยนะ สวยจริงๆนะ การ์ดบีทคอร์ดเนี่ย ไม่รู้ขายได้เท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับโอ้โห สนุกมากๆเลยนะสำหรับกล่องนี้เนี่ย ก็ถือว่าโอเค ได้โอเคอยู่นะครับสำหรับคลื่นพิโรธนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่นะฮะ จอมเกลือนะฮะ ทุกครั้งนะครับ ขออนุญาตฝากคำคมไว้หน่อยนะฮะ May the salt be with you นะฮะ ขอความเกลือจงสถิตอยู่กับท่านนะฮะ วันนี้สนุกมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้จอมเกลือได้เปิดการ์ดต่อๆไปนะฮะ โอ้ ไม่รู้เกลือหรือเปล่านะ Beach Court เนี่ย เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนนะเพื่อนๆนะ แต่คิดว่ามันก็น่าจะมีราคาพอสมควรนะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ย ขอให้ติดตามไว้นะครับเพื่อนๆ รับรองว่าสนุกเฮฮาอย่างแน่นอนนะฮะ วันนี้จอมเกลือ comeback มาแล้วฮะ run วงการอีกรอบนะฮะวัน run วงการเปิดการ์ดอีกรอบนะฮะ โอ้โห พิษโควิดจากหายไป 2 อาทิตย์นะฮะ วันนี้ comeback มาแล้ว โอเค ได้กำลังใจจากพี่ๆน้องๆ ทั้งหลายขอบคุณมากเลยนะครับ คนที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะฮะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลาไปด้วย Beach Court นะ ไปละเน่